ค่ะคุณเมย์คุณโจและคุณผู้ชมคะเหยี่ยวราตรีคืนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดนครอินทร์ย่านพระรามห้าค่ะล่าสุดสถานการณ์ที่นี่นะคะมีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนรวมถึงวัดนะคะแต่เราจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านหลังค่ะจุดนี้นะคะไม่ใช่ลำธารไม่ใช่คลองแล้วก็ไม่ใช่แม่น้ำนะคะแต่เป็นเส้นทางเบี่ยงน้ำที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจัดทำขึ้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำทั้งหมดเนี้ยไหลเข้าท่วมในพื้นที่ของวัดนั่นเองโดยมีการนำ barrier เนี่ยค่ะ barrier ปูนแบบเนี้ยมาวางเรียงกันนะคะเราก็ใช้กระสอบทรายนะคะเป็นแนวป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าระดับน้ำที่อยู่ด้านในนี้ค่อนข้างสูงนะคะคุณผู้ชมดิฉันจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ จุดนี้นะคะเป็นพื้นวัดนะคะที่ปกติก็คือใช้เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออกซึ่ง ปกติแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แบบนี้เช่นเดียวกันก็คือพื้นที่ที่ใช้เดินหรือว่ารถสัญจรไปมาแต่ว่าถูกดัดแปลงให้เป็นเส้นทางเบี่ยงน้ำนะคะระดับน้ำที่อยู่ด้านในเราจะเห็นว่าค่อนข้างสูงนะคะถ้าเปรียบเทียบกับจุดที่ดิฉันยืนอยู่ระดับน้ำเนี่ยสูงระดับประมาณเอวของดิฉันเลยนะคะได้มีเราเนี่ยได้มีการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะที่ลงพื้นที่มาเฝ้าระวังก็บอกว่าระดับน้ำเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการมาเฝ้าระวังรวมถึงวางแนวกระสอบทรายเพิ่มนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในพื้นที่นั่นเองนะคะ เราได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะที่มาเฝ้าสังเกตนะคะแนวกระสอบทรายเขาบอกว่าช่วงค่ำวันนี้เนี่ยน้ำเริ่มสูงขึ้นจึงต้องลงพื้นที่มาค่ะเพราะว่าบางจุดนะคะบางครั้งเนี่ยเส้นทางที่ใช้เบี่ยงน้ำเนี่ยกระสอบทรายเนี่ยเอาไม่อยู่ค่ะจนน้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่วัดสูงเนี่ยประมาณห้าสิบเซนติเมตรเลยนะคะและที่ผ่านมาก็ต้องเฝ้าระวังแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะสถานการณ์ล่าสุดที่ที่วัดเนี่ยค่ะนครอินทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็มีน้ำขึ้นสูงนะครับพวกเราก็มาเฝ้าระวังอยู่นะครับเพื่อไม่ให้แนวกระสอบทรายมันแตก
ค่ะ อืม
หรือมัน ชำรุดจะจะได้ผลกระทบกับทางวัดครับ
ค่ะอืมเออเห็นบอกว่าคือระดับน้ำเนี่ยมันขึ้นสูงมาอย่างเงี้ยนานมากแล้วขึ้นขึ้นลงลงหรือยังไงอะคะ
ครับมันจะขึ้น ขึ้นลงครับแล้วก็
ค่ะ
เราช่วงที่น้ำสูงเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่มาเฝ้าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรียกว่าต้องเฝ้าระวังตลอด
ใช่ครับ
เฉพาะช่วงที่มีน้ำขึ้นสูงหรือว่ายังไงอะคะ
ก็ถ้าในเวลาปกติก็เราก็จะมาเสริมแนวทุกวันนะครับเพราะน้ำมันขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเสริมแนวกระสอบทรายอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่ครับครับ
อืมเท่าที่เราเฝ้าระวังมาเนี่ยคือมีน้ำเนี่ย เข้าท่วมพื้นที่เนี่ยเยอะไหมอะคะ
ก็ ในแต่ละวันก็ไม่เท่ากันครับถ้าบางช่วงก็สูงฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราแต่เราก็มาเฝ้ามาคอยเสริมกระสอบทรายตลอดเดือนกว่าๆแล้วครับ
อืม ก็เดือนกว่าๆแล้วที่เราต้องมาดูแลพื้นที่ตรงนี้
ครับผม ใช่ครับ
อื สูงสุดพีคสุดเนี่ยที่เห็นเนี่ยเข้ามาท่วมเข้ามาในพื้นที่วัดเนี่ยประมาณยังไงคะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งที่มันทะลุออกมาก็แนวหัวเข่าครับ
เข่าเลยก็คือทะลุออกจาก barrier ที่เรากั้นไว้มา
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทีมข่าวช่องแปดนะคะยังลงพื้นที่ไปสำรวจชุมชนชุมชนวัดนครอินทร์ที่อยู่ด้านหลังของวัดนี้นะคะก็พบว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต้องบอกก่อนว่าเมื่อช่วงเช้านี้มีทีมข่าวช่องแปดเนี่ยลงพื้นที่มาสำรวจที่ชุมชนแล้วนะคะระดับน้ำเนี่ยลดลงไปเพียงเล็กน้อยแต่ว่าในค่ำคืนนี้ค่ะระดับน้ำเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ระดับน้ำยังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะประชาชนหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ออกมายืนอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อที่จะเฝ้าระดับน้ำเฝ้าดูระดับน้ำกันนะคะบางจุดเองก็มีการนำเครื่องสูบน้ำนะคะมาติดตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมที่ วัดชุมชนนครอินทร์นะคะที่ทีมข่าวนั้นลงพื้นที่มาสำรวจค่ะ
ครับขอบคุณคุณไพจิตรนะครับและขอบคุณเอ
ค่ะ
ไอ เอส ห้าจี สนับสนุนการรายงานสดด้วยนะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด